สวัสดีครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะ พบกับคุณจอมเลียสะอื้น ฟังชื่อแล้วสถานเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเกมไว3 นาทีนะครับ จะมาชักช้าไม่ได้ครับ แล้วผมทำไมต้องพูดไวด้วยเนี่ย เอามา โอ้โห แต้ม1,600เลยเหรอ เกมไวแต้ม1,600นี่ ก็ไม่น้อยนะครับ กดครับ ขึ้นด้วย ขึ้น ขึ้น กิน กิน กินครับ เอาไงดี เอาไงดี ไล่นี่ก่อนละกัน โอ้โอ้โอ้ มานี่จ้า เอาดีสิ เอาเสมอก็ได้นะ อ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ มานี่ดีกว่านะ อ่ะ กินให้มันจบๆไปนะตรงนี้นะ ครับ ทิมสิครับ ทิมสิคะ มาผูกนี่ไว้ก่อนนะ ไป เดินแล้วเหรอ เดินแล้วมานี่จ้ะ เดินแล้วมานี่ฮะ หืม ทำไมอ่ะ กินสิครับ อยู่ๆก็มาอย่างนี้ ผมก็กินอยู่แล้วจ้า กินอยู่แล้วจ้า นะครับ กินให้มันหมดหมดกันไปนะคะ กินค่ะ กินนี่จ้า กินนี่ค่ะ เฮ้ย เอางี้เหรอ เอางี้อ่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้กินแล้วนะ มานี่ บังไว้ก่อน ตามใจ เอามาทางนี้ต่อ โอ้แสบ มาทางนี้ก็ทางนี้สิ มา โอ้โห ทุกช็อต ทุกช็อต หงายก่อนเว้ย โอ้เวลาจะเวลาเป็นเงินเป็นทองนะ มานี่มานี่มานี่ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะ มานี่นะครับ จะมาเธอเปิดเพื่อน มานี่จ้ะ อยู่แค่นั้นไปก่อนนะ กินครับ อ่ะไล่ไปก่อน ลุกไปก่อน ไม่ต้องมา เอานี่ โอ้โห แล้วก็สดด้วยนะเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวต่อม้าก่อนเลยนะ เบี้ยเราเยอะด้วย นะครับ ที่เอาเรือมาผูกนี่คือไม่ต้องการให้เรือเขาออกนะ ต่อเลย นะ ต่อให้มันจบๆไป เอาสิ แค่นั้นแหละ จบนะ ลุกทำไมอะครับ ไม่มีประโยชน์ เฮ้ย ทำไมเขาเดิน <laughs> เดินเชาะแชะเงาะแงะยังไงไม่รู้นะ กิน ไป เฮ้ย จริงดิ โอ้โห เบี้ยผูก 3-4 ตัวเลยวะเนี่ย ฮะ อ่ะ ลุยดีนะ จะลุก จะมาเล่นแรงกับเราไม่ได้นะ นี่ เฮ้ย โห เขารีบเดินจังเลยนะ พูดถึง อ๋อ เวลามันนี่ไง เฮ้ย เบี้ยผูกเรากี่ตัวเนี่ย เบี้ยผูก 6-7 ตัวเลยเนี่ย เฮ้ย แต่ก็พอนะ เดี๋ยวเราก็กินตัวนี้อีกตัวนะ เอาลุกไป เอาไป หายก็หงายไปอ่ะ กินไปไป เอาหงายอีกเอา โอ้โหเยอะไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะ ใส่พวกเยอะก่อน ไม่รู้วิธีแล้ววันนี้ อ่ะลุกเข้าไป กินกินกิน กิน ยังไงอะลุกนี่เข้าไปก่อน อ๋อมันตาอับใช่ไหม มันตาอับใช่ไหมล่ะ มันตาอับแบบนี้แล้วก็มาแบบนี้ต่อ ครับ โอ้โห กินครับ จบนะ มาครับมาพบกับคุณ user 257นะ โหมดเกมไวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เล่นโหมดเกมไวนานแล้วนะ แต่ปกติผมเล่นเกม10นาทีก็เหมือนเกมไวนะ <laughs> เดินเกม10นาทีนี้ผมเดินไม่ถึง ไม่หมดเวลาครับเหลือ 5-6 นาทีอ่ะ เยี่ยมมากค่ะ ทางนี้ค่ะ ไป มานี่ด้วยอ่ะ ไป ทำอะไรวะ เอ้า เอ้า มานี่ ไป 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 แล้วจริงเราเดินยังไม่ถูกนะ แลกแลกแลก หลบครับ กินสิ ไป เอาไปครับทะลุค่อยๆเดินขึ้นไป อะไรของเขาอ่ะ ต้องการอะไร ทีนี้ผมก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ เอาไปครับ ไล่โคนไปอีก เอากินสิครับ ถ้าอย่างนั้น โอ้โห อะไรกันนะ ไปอีกนะ จะลุกฆ่าแล้วเหรอ มา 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 อ่ะ นี่อ่ะ ไล่เรือก่อน จะได้กินเม็ดฟรีไหมเนี่ย หนีเม็ดกินเรือ ถูกไหม หนีเรือกินเม็ด ถูกไหม ครับ เกมไวนี่ก็นะ โอ้โห อย่างนี้ดีเลยนะครับ ทำไมเขาทำอย่างนี้ล่ะ ลุกไปก่อน ปิดไว้ เอาม้าไปไหนวะเนี่ย ลุกเข้าไป ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ไล่ม้า นี่เราก็ติดลุกอย่างเดียวเลยนะ เดินมานี่มา ลุกทางนั้นเราอีกเว้ย ดีงามมากเลยนะ ลูกเราก็แค่หลบนะ พูดถึงทางนี้ก่อนแล้วกัน เห็นตาลุก หลบครับหลบ แล้วก็หลบว่าง ไป เขาหนีเม็ดไม่ได้นะครับเขาหนีเม็ดผมลุกกินนะ ผมลุกกินเม็ดครับให้ลุกกินมาให้ลุกกิน โอ้ลุกกินโคนครับนะ <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัว กินสิคะ ลุกเข้าไป ลุกเข้าไป จะมากินนี่เรานะ ลุกเข้าไปเอาแล้วเว้ย ขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงาเถอะ อ๋ออันนี้เราฟรีนี่หว่านะ โอ้ อย่างนี้นี่เองนะครับ อ้าวงี้ก็เดี๋ยวเศร้าสิ กินตัวนู้นก่อนละกันนะจ๊ะ มาเลยไม่ได้อีก เม็ดหายอีกโอ้โหมันเสียหายหลาย จุดเลยนะครับ ให้กินใช่ไหมมานี่เอาม้าขยับไม่ได้นะ กินตรงนี้เลยแหละไม่สนใจหรอกนะ ให้กินไปเลยนะครับ จบแล้วนะกินให้หมดนะครับ จะปล่อยเวลาหมดก็ไม่เป็นไรนะครับเหลืออยู่5วิ4วิเองนะ เดินไม่ออกเลยนะครับ โอเคนะครับ